ต้องบดทันที ปรับความเหลวด้วยการใส่นม เนี่ยแล้วมันจะเนียนแบบนี้เลยเห็นไหมครับ แทบไม่ต้องเคี้ยวเลยครับละลายหายไปในปาก สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนะครับเชฟทักนะครับกับรายการไร้สาระนะครับเป็นรายการที่เล่าเรื่องวิทยาศาสตร์ทางอาหารและทริคการทำอาหารที่ไม่ไร้สาระครับผมมาถึงเมนูที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับเวลาไปกินร้านอาหารฝรั่งร้านอาหารตะวันตกไม่ว่าจะฝรั่งเศสอเมริการ้านสเต็กก็คือมันบดนั่นเองครับเป็นเครื่องเคียงนะครับเป็น side dish ที่ทุกคนชอบมากตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่วัยกลางคนจนถึงผู้สูงอายุเพราะมันไม่ต้องเคี้ยวไงมันกินแล้วกรึบเข้าไปเลยแต่ประเด็นคือเวลาเราไปกินตามร้านอาหารน่ะมันเนียนมากเนียนจนแบบไม่มีความเป็นแป้งๆไม่มีเศษมันฝรั่งอะไรมารบกวนเราเลยแต่พอเอากลับไปทำที่บ้านเดี๋ยวเจอเศษเป็นแป้งๆบ้างเศษมันเป็นชิ้นใหญ่ๆบ้างทำไมทำแล้วเนื้อไม่เนียนทำไมทำแล้วรสไม่เข้มข้นนะครับเดี๋ยววันนี้เอฟนี้ตั้งใจฟังดีๆผมจะบอกเทคนิคทั้งหมดที่ทำให้มันฝรั่งมีความเนื้อเนียนเนียนเป็นคัสตาร์ดคล้ายๆซอสเลยครับแล้วก็มีความนุ่มละมุนลิ้นมันบดนะครับความจริงพูดเผินๆมันเหมือนว่ามันเหมือนเป็นเมนูที่ง่ายนะครับแต่ความจริงมันมีเทคนิคค่อนข้างเยอะแล้วถ้าเทคนิคใดเทคนิคหนึ่งพลาดไปอ่ะสุดท้ายมันจะออกมาไม่เนียนถ้าทำตามเทคนิคเหล่านี้ครบนะครับเราจะทำกินเองที่บ้านได้อย่างอร่อยทำไปปาร์ตี้ก็ได้หรือทำขายเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับอาหารที่เราขายเช่นสเต็กแซลมอนสเต็กไก่สเต็กเนื้อวัวได้หมดเลยนะครับคือความจริงเทคนิคที่สำคัญที่สุดคือวัตถุดิบนี่แหละครับข้อ1นะครับเลือกมันก่อนมันฝรั่งมันมี2ประเภท waxy กับ starchy potato waxy เนื้อมันจะเนียนมากทำแล้วมันจะเนื้อเนียนค่อนข้างง่ายเพราะความแป้งมันน้อยแป้งมันน้อยนะครับเช่น Yukon Gold หรือว่า Russet potato อันนี้คือ waxy แต่บ้านเราหายากบ้านเราเจอแต่ starchy potato ที่มันจะเป็นลักษณะแบบแป้งๆใสๆ starch เยอะๆก็คือ russet potato หรือมันฝรั่งที่เรา ไปตามร้านขายส่งหรือว่าตลาดทั่วไปอันนั้นคือ russet นะครับแต่วันนี้ผมจะสอนใช้ russet เป็นมันฝรั่งที่เราหาได้ทั่วไปตามท้องตลาดครับข้อ2นะครับต้องต้มมันให้สุกเกินพอดีหลายคนต้มมันอย่างเงี้ยจะเอาไปทำมันบดสมมุติว่ามัน15นาทีสุกไหมสุกครับแต่มันยังไม่เละพอถ้าไม่เละพอมันจะมีบางส่วนของมันที่มันยังเป็นไตๆอยู่ถามว่าสุกไหมสุกแต่มันยังแข็งพอเอาไปบดมันจะเป็นลักษณะแบบทรายๆที่ลิ้นนะสักๆลิ้นนั้นต้มเกินให้มันสุกมากกว่าเราไปกินแบบมันเป็นก้อนๆหรือว่ามันอบนะครับหรือว่ามันต้มข้อ3คือต้องบดผ่านกระชอนนะครับใช้ที่บดมันไม่ได้เพราะที่บดมันมันจะเป็นการกด มันจะเป็นการทำให้มันเนี่ยมีขนาดเล็กลงเฉยๆแต่ไม่ละเอียดเหมือนเนื้อทรายนะครับต้องบี้ผ่านกระชอนขณะมันร้อนๆด้วยข้อสุดท้ายไขมันต้องมาก พอดีนะครับถ้าไขมันน้อยไปมันก็จะรู้สึกสากลิ้นเป็นเรื่องปกติแต่พอไขมันเยอะไขมันมันจะไปเคลือบไม่ให้แป้งของมันฝรั่งอ่ะมันมาเกาะอยู่ที่ลิ้นเราเราจะรู้สึกเนียนปากมากยิ่งขึ้นครับไขมันที่ผมพูดถึงนะครับที่นิยมก็คือเนยสดนั่นเองใช้เนยสดนะอย่าไปใช้พวกน้ำมันหรือว่าเนยขาวหรือมาการีนกลิ่นมันจะแปลกแต่ถ้าจะทำเพื่อลดต้นทุนอ่ะใช้ได้แต่ถ้าอยากอร่อยจริงๆเนยสดจืดนะครับเนยหรือเนยหมัก culture butter ของทางยุโรปก็ได้นะครับฟังดูจะเหมือนยากซับซ้อนนะครับแต่ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับเดี๋ยวไปทำตามขั้นตอนที่ผมบอกนะครับมันจะราบรื่นมากนะครับอย่าพลาดแม้แต่ขั้นตอนเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยครับ มาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับอันแรกมันฝรั่งนะครับวันนี้ผมได้ russet potato มาเป็น starchy potato วัตถุดิบที่2นะครับก็คือเนยจืด 3 นมสดพาสเจอไรส์รสจืด 4 เกลือป่นแล้วก็ 5 น้ำต้มมันฝรั่งเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันได้เลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเรามาต้มมันฝรั่งกันก่อนนะครับทำให้มันฝรั่งสุกมันมีหลายวิธีมากหลายคนปอกเปลือกก่อนแต่ผมจะไม่ปอกเปลือกพอไม่ปอกเปลือกเนี่ยน้ำมันจะเข้าไปในมันฝรั่งได้ยากมันจะไม่เละมันจะไม่จืดนะครับ และอย่าหั่นมันฝรั่งเล็กเกินไปจะต้มใครมีเวลาต้มทั้งหัวเลยก็ได้ยิ่งดีพอน้ำเข้าไปน้อยเราจะใส่นมกับเนยได้เยอะมันจะเข้มข้นนะครับแต่สำหรับผมขอหั่นสัก3ชิ้นนะครับ ไม่ได้เล็กเกินไปคิดดูดิถ้าเราไปหั่นหลายๆชิ้นพื้นที่ที่มันฝรั่งมันจะดูดน้ำมันจะเยอะมันฝรั่งเราจะแฉะน้ำมากมันจะไม่อร่อยนะครับเพราะฉะนั้น1ชิ้นผมใส่สัก3อันนี้ล้างก่อนนะครับขัดเยอะๆให้ดินออกเพราะเราจะต้มทั้งเปลือกเพราะเดี๋ยวตอนเราเอาไปกดผ่านกระชอนอ่ะเดี๋ยวเปลือกมันออกมาอยู่ดี พยายามให้มันชิ้นเท่าๆกันมันจะได้สุกพร้อมกันหลังจากนั้นเติมน้ำครับเติมน้ำให้ท่วม แล้วเปิดไฟเลย เปิดไฟแรงสุดนะครับจะใส่เกลือหรือไม่ใส่เกลือแทบไม่ต่างกันเพราะสุดท้ายเราต้องปรุงด้วยเกลืออยู่ดีนะครับผมก็ขอต้มแบบนี้ไปเรื่อยๆเมื่อน้ำเดือดนับเวลาไปประมาณแบบ 15-20 นาทีหรือจนเห็นว่ามันฝรั่งมันเริ่มแบบเละหรือบานๆหรือว่าเริ่มจะแยกออกจากกันอันนั้นคือสุกพร้อมที่จะบดอันนี้คือนับเวลาจากน้ำเดือดนะตอนนี้ยังไม่เดือดอย่าเพิ่งนับพอน้ำเดือดปุ๊บก็จับเวลาสัก 15-20 นาทีแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันฝรั่งที่ สุกพร้อมบดแล้วเป็นยังไงครับ โอเคครับตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับก็เบาไฟให้มันเดือดแบบไม่เดือดพล่านถ้าเดือดพล่านเดี๋ยวมันเละนะครับแล้วก็จับเวลา20นาทีนะครับแล้วตอนนี้มันพล่านมากก็เบาไฟหน่อยเดี๋ยวมันเดือด ไฟกลางๆพอให้เดือดแต่ไม่ให้ล้นนะครับถ้ามีฝาก็ปิดได้มันจะได้ไม่กระเด็น20นาที อันนี้เราก็ต้มไป20นาทีหลังน้ำเดือดนะครับเดี๋ยวมาดูว่า มันสุกเป็นยังไงไม่ต้องใช้เทอร์โมมิเตอร์นะครับยังไงมันก็ดูไม่ออกสิ่งที่จะดูง่ายคือลักษณะนี้ผมทำให้ดู เปลือกร่อน เห็นไหมครับเปลือกมันจะร่อนออกมาถ้าใครไม่ชัวร์เทคนิคที่2มีดจิ้มหลายคนบอกว่ามันจะไม่มีแรงเสียดทานโหแรงเสียดทานแต่ละคนดูยังไงมีดจิ้มแล้วยกขึ้นมามันต้องร่วง ปุ๊บจิ้มร่วงเห็นไหม อันนี้คือสุก แต่ถ้ามันติดคาอยู่กับมีดแสดงว่ามันยังมีส่วนแป้งดิบที่มันมีความแน่นมันจะจับมีดได้แต่อันเนี้ยร่วงนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันสุกแล้วต้องบดทันทีที่มันกำลังร้อนไม่งั้นมันจะบดยากมากนะครับเอามาทีละชิ้นกระชอนต้องเป็นกระชอนที่ค่อนข้างแข็งนะครับไม่งั้นกดแล้วจะเละแล้วถามว่าทำไมไม่ปอกเปลือกพอกดอ่ะเปลือกมันจะไม่ลงไปผ่านตะแกรงเองนะครับอยู่อย่างนี้เห็นดูนะ แล้วพอกด เห็นไหมครับเห็นปะหลุดออกมาเอง แต่ต้องสุกแล้วกดผ่านกระชอนนะครับกดผ่านกระชอน ผมเลยบอกว่าไม่ต้องเสียเวลาปอกเปลือกแล้วเปลือกมันทำให้มันไม่เละทำให้น้ำเข้ามันน้อยลง ทำทีละชิ้นนะครับ แล้วมันก็จะละเอียดลงไปข้างล่างเลยนะครับ เนี่ยมันลอกได้ต้องกดก่อนลอกแบบนี้เลยลอกแบบมันฝรั่งเลยอะ แต่ถ้าไม่ลอกก็ได้ไม่ลอกมันก็อยู่ในนี้แล้วก็ให้เอาไอ้ดึงออก บดเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะใส่เนยใส่นมแต่นมควรเป็นนมร้อนส่วนนมเราจะฮีทให้มันเดือดหน่อยนะครับนี่นมสดพาสเจอร์ไรซ์รสจืดนะครับ ระหว่างรอ นมเดือดนะครับเรามาใส่เนยกันอย่าเอาเนยเย็นนะเอาเนยที่แบบนิ่มแล้วใส่ลงไปเลย นะครับมันประมาณครึ่งโลใส่เนยประมาณ100กรัมนะครับถ้าชอบเนยเข้มข้น1:4ถ้าชอบเนื้อเบาหน่อยไม่เลี่ยนก็1:5เนย1ส่วนมันฝรั่งต้มแล้ว5ส่วนนะครับแล้วก็ตีเลยตีด้วยตะกร้อนะครับ ตีไม่หยุด อันนี้ต้องใช้แรงเหนื่อยนิดนึงนะครับ ค่อยๆใส่มันจะเป็นอิมัลชัน ถ้าใส่ไปพรวดทีเดียวแล้วเราตีไม่แรงพอมันจะ แตกมัน มันบดมันหยุดไม่ได้ มันต้องตีตลอด ดูนะครับ อันนี้คือเนื้อมันบดที่ใส่เนยหมดแล้วมันก็จะหนืดแบบนี้ทีนี้เราจะปรับความเหลวด้วยการใส่นมนมต้องร้อนนะครับแบบเดือดๆเลย แล้วพอมันเดือดก็ปิดเตา ใส่ทีละนิดๆถ้าใส่เยอะแล้วมันเหลวจะแก้ยากนะครับช่วงนี้นมมันจะกระเด็นให้คนเบาๆ ยังหนืดอยู่นะครับใส่อีก ช่วงนี้เบาแล้วก็พอนมไม่มีแล้วก็แรงได้เลย ทีนี้พอมันเหลวได้ที่เราต้องการนะครับเหลวประมาณนี้เห็นไหมฮะให้มันเหลวกว่าที่เราต้องการหน่อยเพราะพอมันเย็นมันจะเซตตัวขึ้นอีกใส่เกลือเกลือใส่แค่ไหนก็ได้แล้วแต่เดาว่าเท่านี้น่าจะพอดี นมอีกนิดเห็นไหมพอใส่นมไปแล้วมันจะแห้งขึ้นเรื่อยๆมันจะหนืดขึ้นเองต้องให้มันเหลวไว้ก่อน เนี่ยแล้วมันจะเนียนแบบนี้เลยเห็นไหมครับ โอเคครับอันนี้เราปรุง mashed potato หรือมันบดด้วยนมด้วยเกลือเรียบร้อยแล้วทีนี้ก่อนเสิร์ฟเรามา heat อีกทีหนึ่งเพื่อให้มันร้อนไฟกลางนะครับถ้าไฟแรงอ่ะมันจะไหม้เลยเอาแค่ให้มันแบบปุดปุดปุดนิดเดียวไม่ต้องให้เดือดมากนะครับแค่ให้มันอุ่นนะครับเดือดปุดปุดแบบนี้เห็นไหม โอเคแล้วก็ปิดไฟได้เลย อย่าลืมนะครับความเหลวอ่ะแล้วแต่นะครับบางร้านชอบเหลวก็ปรับได้ที่นมใส่นมเยอะบางร้านชอบเหลวน้อยก็ลดนมลงมาได้หมดเลยนะครับ โอเคทีนี้เรามาจัดเสิร์ฟกันนี่นะครับร้อนๆ ลงจาน นี่ ทุเรียนหมอนทอง1 พู พู2ปึ๊บ เนี่ยมันบดที่ดีที่เหลวพอมันจะตั้งยอดได้นิดๆนะครับแล้วมีการโค้งงอพับลงมานิดนึงแสดงว่ามันไม่เหลวไปถ้ามันหนืดมากมันจะตั้งโดเดเลยนะครับอันนี้มันมีการแบบ soft peak เป็นตั้งยอดอ่อนเป็นมันบดที่แบบพอดีนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับมันบดเนื้อเนียนของเรานะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับว่ามันเนื้อเนียนรสชาติหอมนมหอมเนยขนาดไหน นี่ ดูเนื้อนะครับเนียนกริบ แทบไม่ต้องเคี้ยวเลยครับ ละลายหายไปในปาก เพราะเราต้มมันสุกพอดีใส่เนยสัดส่วนพอดีเค็มกำลังพอดีเลยนะครับเกลือค่อยๆใส่ ถ้าใส่เยอะไปมันจะถอนออกยากนะครับ สรุปเทคนิคมันฝรั่งนะครับ 1. อย่าหั่นชิ้นเล็กเกินไป หั่นให้ชิ้นใหญ่ พร้อมผิว แล้วต้มในน้ำเดือด 20 นาที หรือจนสุกแบบเกือบเละจนมันร่อนออกแล้วก็หลุดออกจากมีดนะครับ แล้วก็ข้อที่ 2 บดตอนร้อนๆผ่านกระชอน เนื้อจะละเอียดมาก ข้อ 3 ใส่เนยสัดส่วนเนยกับมันฝรั่งต้องมากพอนะครับ1ต่อ4คือเนย1ส่วน มันฝรั่งต้มสุก4ส่วน ตีไวๆนะครับ จนมันเนียนแล้วค่อยใส่นมสุดท้าย นมใส่ให้เหลวเกินที่เราอยากได้นิดนึง เพราะว่าพอมันเย็นมันจะเซ็ตตัวแบบนี้ อันนี้ก็คือเทคนิคทั้งหมดในการทำมันฝรั่งเนื้อเนียนนั่นเองครับผม ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ episode นี้มันบดเนื้อเนียนนะครับ ใครมีคำถามหรืออยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และถ้าใครไม่อยากพลาด trick การทำอาหารดีๆที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจข้าวพนมรุ้งไว้ได้เลยนะครับ episode นี้ผมเชฟทักก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ